ไปงานแต่งเขาว่า
เออ
ไปงานไปแต่งงานเจ้าของ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับเมื่อนี้มีโอกาสได้มาหาแม่หอมหวนแต่ว่ากลับมาพ่อกับเสี่ยจวนนะครับเนาะบาดนี้เฮาสิเข้าไปสอบถามเสี่ยจวนนะครับเนาะไปให้เพิ่นย้ำว่าเลขของเพิ่นยังตัวเก่าตัวเดิมบ่เพิ่นสิฟันธงตัวใดแน่ๆนะครับเนาะไป บาดนี้บ่ต้องเว้ายาวนะครับเนาะคือมื้อนี้บ่เอาคลิปยาวคลิปสั้นๆนะครับเด้อสิพาเข้าไปคุยกับเสี่ยจวนครับให้เสี่ยจวนย้ำให้ฟังว่าครับเป็นตัวใดของเสี่ยจวนนะครับเนาะเอาตามพ่อไสวพารวยไปครับ สวัสดีครับเสี่ยสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อไหวครับ
บ้านนี้ก็สิมาให้เสี่ยว่าย้ำว่า เลขนี่ยังตัวเดิมตัวเก่าบ่นะครับเสี่ยเนาะ
ครับ วันนี้ก็ยังยืนยันคำเดิม
ครับ
1 2 3เหมือนเดิมครับ
1 2 3 1 2 3ตัวเดิมครับเนาะ
ครับฟัน ผมวิ่ง2กับ3ครับ
วิ่งสอง
วิ่ง2กับ3มาแน่ครับ2กับ 3
มาแน่ วิ่งสองกับสามมาแน่นะครับโอเคครับ
ครับผมมากหลาย
มักหลายเสี่ยจวนเพิ่นมักหลายนะครับเด้อ
ก็ยังฝันดีคือเก่ากันว่าเลขว่าจะเป็นมี2กับ3นะครับ
ครับครับแต่ว่าสามตัวนี้ตัวนี้เนาะเสี่ยเนาะ
ครับ1 2 3 ครับ
หนึ่งสองสามบ่มีตัวอื่นมาแทรกตัว
บ่มีครับจัดเลยของผมจังอันนั้น
อ่ะ
บ่ออกของผมก็ออกของแม่หอมหวนนี่แหละ
ครับครับ
เออ
ให้เสี่ยย้ำมันความฝันจักหน่อยเนี่ยครับ
กับฝัน คือว่าไปแต่งงานเขาล่ะครับ
ครับครับ
ไปงานแต่งเขาว่า
เออ
ไปแต่งงานเจ้าของ
<laughs> ไปมืองานแต่ง
ไป งานแต่ง
ครับ
ไปคือครอบครัวมาไล่
ครับ
เวลา 18 นาฬิกาที่ผมบอกมาน่ะ
ครับครับ
ได้เลิกได้อะไรแล้วจังสินะครับ
ครับ
ขึ้นไปเขาเอาไปครอบครัวมาไล่ให้คู่บ่าวสาว
ครับครับ
ทั้งอย่างเขาก็เมาเด้แล้วได้กินหลายเด้
เออ ครับ
ไปก็ได้ เขาจะถ่ายรูปให้เนาะ
ครับครับ
เกียรติแก่คู่บ่าวสาวกัน
ครับ
เขาก็นับ1 2 1 2 ยืนดีๆนะค้รับท่านประธานคนวางที
โอ เอ อ
ส่วนใหญ่1 2 3ผมก็คิดว่า มันประวัติได้กันว่า1 2 3
ครับ
ผมคิดว่าเอ้ยเป็น3 2โตว่า2 3ไปเลย
เออ
1 2 3นี่เป็น2นี่2 3โตก็ว่าได้แม่นบ่
<laughs> ครับครับ
ให้ FC ลองตีเบิ่งจังซี่เข้าไป
ครับครับ
นี่จะเป็น12หรือ23ครับว่าเป็นไปได้
โอ้ครับ
เป็นจังซี่ก็ได้
มันเป็นไปได้หมดเนาะครับ
ผมก็ซื้อจังซี่แหละผมวนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับ
ครับครับ
ถ้ามี2กับ3ผมถูกแน่นอนครับ
ครับอัน18 นาฬิกานี่เป็นเวลามันบ่เสีย
เปลี่ยนเวลาเขาว่าเดี๋ยวนี้ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกาขอเชิญท่านประธานขึ้นไปของพวงมาลัยเป็นเกียรติให้แขกคู่บ่าวสาวอย่างนี้นะครับ
อ่า ครับ ครับครับ
แล้วผมยังยืนยันคำเดิมว่าเลขที่ออกแบบนี้แหละครับ
ครับ ครับ แต่ว่าสองตัวนี้มี18เนาะเสี่ยเนาะ
ครับ18 นาฬิกา
ครับ ครับ18นาฬิกาเด้
เออ ผู้มักก็จัดเลยงวดนี้ครับ
ครับครับครับ
ผมว่า ถ้าผู้มักคือผมก็เอาผู้บ่มักก็บ่เอาแม่นบ่
ครับแม่นครับแม่นครับ
ถ้าผู้มักก็ยังเอาจังซี่
ครับครับครับ
บ่มักก็บ่ต้องเอา
ครับอืม
เออต้องเสียเจ้าของนำจังซี่นะครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าผมซื้อผมสิซื้อแต่ของผมเลยจังซี่นะ
ครับครับบ่เอาเลขผู้อื่นมานั่นแกมมาถอดไว้มีแต่ของเสียอย่างเดียว
บ่ดังมาแต่ไหนผมก็ไม่เอาของคนอื่นน่ะ
ครับ
จังซี่นะครับผมมั่นใจของเจ้าผมต้องมี2กับ3นะครับ
ครับ ครับอืม
ถ้ามี2กับ3คือผมถือเลยเข้าไปผมได้เลย
ครับครับ ไปกันจักคนก็เสียเหมือนได้ยินว่าไปกัน3-4คนบ่สิ
ไปแต่งงานน่ะ
ครับ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
ครับ อืม
ผมก็เลยว่า ไม่ได้เป็นพี่กับน้องบ่เถอะมือรุ่นน้องฝันว่าได้กินข้าวกับน้องสาวหอมหวน
โอ้ครับครับครับ
กับพี่ชายจังซี่นะครับ
ครับครับครับอืม
แล้วมาฝันว่าได้กินข้าวกับเขาคือเรียกเขาแล้วบ่
ครับครับครับ
แม่นบ่
เลขอาจสิเข้าสองคนนี่เนาะ
เอออันที่เขาสองคนเพราะมันของผมกับของหอมหวนเขาแน่นอนล่ะครับ
ครับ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 เป็นเลขตัวเดียวกันอีก
เออมันแม่นบ่
ครับครับ
มันก็คืออยู่เด้
ครับของคุณแม่
ลองจัดเบิ่ง
ครับครับ
เออลองจัดเบิ่งนะครับเด้อถ้ามัก ก็จังเอานำผมจังซี่นะครับ
ครับครับอืมเป็นเลขตัวเดียวกันนี่12นี่
เออมันก็มี1
ครับ 12ครับ 12 172มี 12 คล้ายๆกันครับ
2 บ่ เออมันก็คล้ายๆกัน อันมัก2ก็จัดไปเลย
ครับครับครับ
มัก 3ก็จัดไปเลยจังซี่นะครับ
จัดไปเลยเนาะเสี่ยเนาะอ่า
แต่ว่าผมอยากให้ FC เพิ่นได้เออมันเป็นเพียงความฝันเนาะพอไหวเนาะ
ครับ ครับครับผมครับ
ผมอยากให้เพิ่นได้อีหลีครับ อยากให้เพิ่นได้อีหลีผมบ่หวงเลขดอก
ครับอืม
FC เพิ่นมักก็เอาจังซี่นะบ่มักก็บ่ต้องเอาเด้อครับเด้อแม่นบ่ล่ะเงินไผเงินมันแม่นบ่อยู่ในกระเป๋าเจ้าของจังซี่
ครับ ครับ ครับแมนครับแมนครับ สิทธิของใครมันเนาะครับเนาะ
เออผิดถูกไม่ว่ากัน
แต่จะก็อยากบอกให้ฟังเนาะเสี่ยเนาะ
อยากบอกให้ว่าผมเป็นคนมักเว้าอยากให้เว้าให้ฟังจังซี่นะครับ
ครับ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 
ผมอยากให้เพิ่นได้แหม
ครับครับ
ถ้าออกมาผมก็บ่ได้อิหยังแม่นบ่ล่ะ
ครับครับนะนี่ก็เป็นเลขของเสี่ยจวนผมนะครับเด้อเอามากกะจัดไปขั้นมากกะตามบ่มากกะพานนะครับเด้อของเสี่ยจวนเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็อยากให้ได้นำกันนะครับอยากให้มี
อยากให้ได้เออ
เงินใส่เงินสอยนำกันครับ
แม่นผมบ่หวงอยู่แล้ว
ครับเพราะว่าเพิ่นเป็นคนใจบุญนะครับเสี่ยเพิ่นทำบุญตลอดนะครับเพราะว่าบางใดก็ตามสร้างเพิ่นนี่ทำบุญโดยที่บ่คิดที่มีหวัง
เออ เออ
สิ่งตอบแทนเลยครับ
ครับ
เพิ่นทำด้วยใจอันบริสุทธิ์นะครับเนาะแต่ของเสี่ยจวนเพิ่นก็เคยเห็นอยู่นะครับเนาะเพราะว่าแอดกันลงเห็นทุกครั้งทุกครั้งที่ว่าเสี่ยจวนนี่เฮ็ดบุญอีหลีครับอันนี้เนี่ยคือบุญแท้ครับบุญแท้นี่บ่มีหวังเอาหยังครับหวังเอาแต่บุญอย่างเดียวนะครับเนาะ
ครับ แม่น
เออ
ผมอยากให้เพิ่นถืออีหลีพอไหว
ครับครับ
ว่าผมมาแพงของพวกนี้อยู่แล้วจังซี่
ครับเพิ่นก็อยากให้ได้เพิ่นก็อยากให้มั่งให้มีเพราะว่า
เอ้มีคือกัน
ครับฤดูนี้ก็เป็นฤดูทำนาแล้วว่าการเดินทางก็ลำบากนะครับเนาะแล้วก็โควิดก็เข้ามาอีกคนก็ลำบากการหาอยู่หากินเนาะครับเนาะอันนี้ก็เสียเพิ่นบอกว่าโอ้ยอยากซอยอยากสิซอยได้ไหน
อืม เออ
นอกจากทางนี้ทางเดียวที่เพิ่นสิซอยได้นะครับเพิ่นเสียเพิ่นเว้าจั่งซั้นเนาะครับเนาะ
เออ
อันนี้ก็คืออยู่ที่กับเสี่ยจวนเพิ่นย้ำตัวเดียวโดดๆนะครับเด้อ ย้ำตัวเดียวเนาะเสี่ยเนาะเอาเสี่ยย้ำอีกนะ
หนึ่งสองสาม
1 2 3 เห็นบ่
แล้วก็ วิ่งสองกับสามนะครับ
ครับวิ่ง2กับ3นะครับเด้อไผ
ถ้ามีสองมีสามคือผมถือเลย
ครับเสี่ยเพิ่นมักวิ่งอยู่แล้วครับเพิ่นเล่นเลขเพิ่นสิบ่เล่นหลายตัวเล่นตัวเดียว
เออ
วิ่งเอาครับเพิ่นว่ามันมีโอกาสได้สูงครับ
ได้สูงถึงได้หน่อยก็ได้สูงครับ
ครับ ครับได้สูง
เออ
ถึงว่ามันสิลงทุนหลายแต่ว่าเฮาได้สูง
ผมฝันว่าไม่เคยพลาดนะครับ FC
ครับครับ เสี่ยตั้งแต่ปีใหม่มานี่บ่เคยพลาดนะครับ
เออผมถือคู่งวดเลย
ถูกทุกงวดเลย
ไม่ได้ขาดทุนทดหน่อยมันว่าเอาไว้เนาะ
ครับครับครับ ขาดทุนเป็นส่วนหน่อยแต่ว่าอันนั้นแค่กิ๊บ
เออ
แต่ว่าได้ส่วนหลาย
ได้หลายครับได้
ครับ งวด
กำไรเท่าละ4-5 แสนนั่นสินะครับได้เยอะ
ครับครับงวดที่ก่อนๆนี่ได้ล้านกว่าบ่เสีย
แม่นได้ล้านสี่แหละครับ
โอนพูดนะพูดนะเห็นบ่ครับ
อืม
เพิ่นลงทุนแค่200,000เพิ่นได้ล้านสี่ครับ
เออ
ได้กำไรล้านสองบัดนี้ครับ
เอองวดนี้ก็คือกันล่ะครับ
โอ้ งวดนี้ก็คือกันอีกเพิ่นว่าสิงวดนี้สิเอาจักล้านเสีย
เออมันได้หลายอยู่แล้วออกกัน <laughs> ตัวบักเนาะ
ครับ คันได้
เออตัว20,000คูณ20,000ก็มีเด้
โอ้
เห็นว่าล่ะ
22,000คูณ20,000เป็นเท่าไหร่ล่ะเสีย
เออมันก็ล้านสี่แหละครับตัว
ล้านสี่นะครับ
ถือตัวโต๊ดน้ำอีกก็ได้หลายแล้วเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างทั้งตัวต้นอีกมันสิบ่5 ล้านบ่เสีย
ได้แล้วถึงถ้าถูกเลขสามตัวก็5 ล้านขึ้นนะครับ
โอ้ยสาธุสาธุให้เสียถือในแม่เนาะครับเนาะให้ออกของเสียโป่งๆในแม่ครับ
ไอ้จะได้ไม่กินตำบักหุ่งแล้วกันมันบ่
อันเสียว่าสิได้มากินตำบักหุ่งกับปิ้งปลาเด้อครับเด้อ
ตำบักหุ่งเฮิมเนาะเขาหน้าปลาแล้ว <laughs> เออเมียนก่อยไว้
ตำบักหุ่งเฮิมครับแล้วก็ก้อยหอยอีกต่างหากท่านว่านะ ของมักของมักครับ
<laughs> ละไอ้พ่อไว้บอก FC เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
พ่อไว้ก็เป็นสะพานบุญให้เนาะ
ครับผมครับ
บ่พอผมง่ายๆแบบนี้
ครับบ่ครับบ่ครับตาโทรมากขันยังบ่พอเด้อครับเด้อ
แบนผมบ่มีเวลารับโทรศัพท์แต่เดี๋ยวอันนี้ผมมาให้เป็นอัลบั้มชุดพิเศษอีกละ
ครับ ครับ ชุดพิเศษอีกแล้วบัดนี้อู้ยบ่หันกัน
จัดไปเลยหนึ่งสองสาม
พิเศษคูณพิเศษตัวนี้
<laughs> หนึ่งสองสามนะพี่ดังเออจัดไปเลย
1 2 3 จัดไปเลยนะครับเด้อ
เอาซะนะพ่อไปพ่อไป
ครับครับครับขอบครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับเราร่ำรวยร่ำรวย วันนี้รวยทุกคนครับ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 
ครับวันนี้4 โมงเย็นเฮ้ไปพร้อมๆกันเนาะครับเสียเนาะครับครับครับ
ครับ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 
ครับอันนี้ก็เป็น แนวทางของเสี่ยจวนเพิ่นทำให้เนาะครับเนาะเพิ่นก็มักเพิ่นก็ฟันเพิ่นก็บ่เคยพลาดเลยครับเพิ่นถือมาทุกงวดทุกงวดกันที่เพิ่นทำบุญก็ได้บุญสะสมมาเพิ่นก็ ได้ตอบแทนบุญเพิ่นเนาะครับเนาะเอาอันนี้ก็ขอให้ FC พอไว้ที่เขามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ พ่อไสวพารวยนะครับเด้อขอให้โชคมาดโชคลาภจงมาเกิดแก่ FC ของพ่อไสวทุกคนทุกคนก็อย่าลืมนะครับฟ้าวไปซื้อครับฟ้าวซื้อครับท่านนี่หรอกครับเลขตัวไหนมันเต็มเขาก็มาเอาเลขเสี่ยจวนนะครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ของพ่อไสวพารวยจงมีโชคลาภทุกคนทุกคนบุญบารมีที่สะสมมาจงบังเกิดแก่ FC ของพ่อไสวทุกคนทุกคนนะครับเด้อหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดียังงามครับ